สงสัยมันคงบุกเข้าทางแคมป์นอนพวกเราแล้ว ป่านนี้คงโดนพวกเรารุมยิงตายแล้วละมั้งพราน เสียงปืนดังออกจากขนาดนั้น
ปู่หวดเอ่ยเสริมขึ้นทันที มีปืนตั้งหลายกระบอกคงยิงถล่มมันไม่เหลือซากแล้ว ทิดหมานพูดลอยๆขึ้นมาอย่างมีความเชื่อมั่นในหมู่คณะ
มันคงไม่เป็นอะไรมากหรอก มันอาจจะแค่ตื่นหนีแล้วไม่กล้ากลับเข้าไปใกล้แคมป์ที่พักเท่านั้นเอง แต่ถ้ามันเกิดได้กลิ่นพวกเราที่บนห้างนี้ แล้วหันออกมาหาเรา แล้วเล่นงานทางเราแทน เห็นทีเราคงแย่เหมือนกัน เพราะเรามีกันแค่3 คนเอง
อ้ายหน่วยกล่าวตอบอย่างมีความกังวลอยู่ลึกๆในใจสักครู่หนึ่งเสียงปืนที่ดังระงมทางด้านแคมป์นอนก็สงบลงทันทีที่มีลมกรรโชกแรงพร้อมกับเสียงหวีดร้องอย่างน่าสยดสยองดังเข้ามาเป็นระยะระยะเสียงนั้นเหมือนกับว่ามันค่อยๆใกล้เข้ามาทางกลุ่มของคนที่นั่งห้างเรื่อยๆปู่หวดและทิดหมานต่างหน้าซีดตัวชามือสั่นเหงื่อเม็ดข้าวโพดแตกมันบ่งบอกได้ว่ามีความกลัวจนสุดขีด
ข้าว่าพวกเราคงลุกล้ำเขตหวงห้ามของมันแล้ววะ ไอ้หวด เอ็งรีบส่งกระสุนเงินมาให้ข้าเร็วเข้า
อ้ายหน่อยเรียกสั่งมือพลางคัดลูกปืนแบบธรรมดาออกจากปืนลูกซอง5 นัดประจำตัวเก็บใส่กระเป๋าเสื้อไว้ แล้วยื่นมือขวาแบฝ่ามือออกมาเอากระสุนเงินไปบรรจุเข้าลังเพลิงของตนอย่างเร่งรีบหมดทั้ง5 นัดแล้วกล่าวบอกออกมาว่า
เฮ้ย สางดงมันมุ่งหน้ามาทางเราแล้ว พวกเอ็งจงระวังตัวกันไว้ รีบนอนหมอบราบบนพื้นห้างไว้ และอย่าส่งเสียงดังใดๆทั้งสิ้น ข้าจะปีนขึ้นไปหลบบนยอดไม้ก่อน
ทันทีที่อ้ายหน่อยพูดจบปู่หวดก็รีบผลักคอปืนลูกซองแล้วป้อนกระสุนเงินเข้าลังเพลิงอย่างรวดเร็วจากนั้นรีบหมอบตัวนอนแบราบลงแนบกับตัวห้างพร้อมกับทิดหมานตามคำสั่งอ้ายหน่อยนายพรานแห่งไสยบุรีเพียงไม่กี่อึดใจสักพักเสียงหวีดร้องของตัวสางดง ก็ค่อยๆใกล้เข้ามา จนมาถึงเขตโป่งดินตรงนั้น พลันก็ปรากฏสัตว์สี่เท้าที่เดินเหมือนกับเสือโคร่งแต่ลักษณะดวงตาแดงฉาน ปากเสยะเขี้ยว เดินออกมาจากพุ่มไม้ใต้พื้นห้างที่กลุ่มปู่หวดนั่งอยู่ด้านบนนั้นมันเดินวนรอบบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่ที่ขัดห้างอยู่มันทำท่าจมูกฟึดฟัดเหมือนจะดมหากลิ่นอะไรอยู่สักพัก
รับชมตอนเต็มๆได้ที่ YouTube ช่อง คนตกงานมาเล่าเรื่อง